หอมยัง หอมยัง
ไม่หอมเลย
ฮะ
ไม่หอม
เอาจนมันหอม
ใช่
เพื่อมันสุก ใส่กุ้ง
โอ้เยอะเนาะ
เปิดไฟมันแรงหน่อย คั่วไป อ้าวเดี๋ยวดู
ใส่กุ้งด้วยใช่ไหมฮะใส่กุ้งแล้วใส่อะไรอีกพ่อมันปรุงเสร็จหรือยัง
แล้วก็ด้วย อยากกินแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยกินจุ๊บ
ระหว่างรอก็จะมีการหอมกันนิดนึง
ได้เงินกี่บาท
ไม่รู้รอดู
เออเราซื้อของหมดเลยเนาะ ก็ได้กี่บาทอ่ะ
ไม่ดีกว่าจะเก็บซื้อ มอไซค์
เออ มอไซค์พ่อซื้อให้ก็ได้ ไป
จริงเหรอ
เออ
นี่
ซื้อวันไหน
ติดกับขอนแก่นนะ
ฮะ
ติดกับขอนแก่น
ติดกับขอนแก่น
นี่คือพ่อครัวหัวฟูนะคะ ก็ใส่ อะไรนะซอสหอย
ซอสหอย
โอ้ต้องมีจังหวะด้วยนะคะถ้าไม่มีจังหวะจะไม่อร่อย ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลานะคะโอ้โห
ใส่ตามเค็ม
ต้องทำเป็นวงกลมนะถ้าไม่วงกลมมันจะไม่อร่อยเขามีสูตรเขานะคะ
แล้วก็อันนี้ก็ต้องใส่เป็นวงกลมแล้วต่อไปก็น้ำผึ้ง
ต่อไปชูรส ใส่ชูรสเราก็กะประมาณเอา
แล้วก็จะใส่น้ำผึ้ง
โอ้โหต้องเขย่าอย่างรุนแรงมาก
ใส่ไหมอ่ะ
ถ้าไม่เขย่ามันจะไม่ออก ต่อไปก็จะเป็น
ใส่น้ำผึ้งไหม
โอ้
เองจะใส่ทำไมอะไรอ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาล
แล้วก็ใส่แบบขยับขยับอย่างนี้
ใครอยากหวานเหมือนของหวานก็ใส่เยอะเลยถ้าใคร ชอบหวานนิดหน่อยก็ใส่นิดหน่อยตามปริมาณที่เราชอบนะคะโอ้ใจเย็นใจเย็น
มันเป็นสูตรที่อร่อย
จะเสร็จหรือยังเอ่ย
น่าจะเสร็จแล้วเหรอ ชิมชิมได้
ชิมก่อนนิดนึงหันมาทางนี้ค่ะจะได้ดูปากด้วย
อร่อยไหมพ่ออร่อยไหม
เป็นยังไง เป็นยังไงรสชาติ
ไม่กิน
รสชาติกรึบ
เปล่า
ไม่เอา
เออ
ไม่กิน
รสชาติกรึบกรึบไหม
กรุบกรุบ
เติมจักหน่อย
ใส่มาหมดเลย
ต่อไปตามด้วยกระเพรา
เลย
ใส่แล้ว
กะเพราอ่ะ อุ้ย
ไม่โยนมันจะพลาด
ต้องโยนด้วยใช่ไหม ไม่ได้เลยเหรอ
จบแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย.